สวัสดีค่ะผู้ชมคะพบกันอีกครั้งกับรายการพิเศษนะคะสำหรับในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาฟังธรรมนะคะจากพระครูปลัดมงคลวัฒน์ค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันพลังจิตตานุภาพกรุงเทพมหานครนี้เองล่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะในเรื่องของการเรียนหลักสูตรครูสมาธิค่ะว่าการเรียนหลักสูตรครูสมาธินั้นนะคะเรียนแล้วเราได้อะไรบ้างสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะที่สำคัญค่ะเมื่อเราเรียนไปแล้วนะคะการที่มีอุปสรรคนะคะในการทำสมาธินั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะที่สำคัญค่ะคือการสอบภาคปฏิบัติในการธุดงค์ภาคสนามที่ดอยอินทนนท์นะคะมีไว้สำหรับอะไรนะคะวันนี้ค่ะรายการเรามีคำตอบทั้งหมดเลยค่ะ
การเรียนครูสมาธินี่จุดประสงค์ก็เพื่อต้องการให้เราเป็นครูสอนตัวเอง เพราะคนเรานี่สอนตัวเองไม่ได้ต้องให้คนอื่นมาสอนอยู่เรื่อย <laughs> เพราะฉะนั้นจำเป็นต้อง แนะนำวิธีการสอนตัวเองคือการทำสมาธินั่นเอง ถ้าหากว่าเราสอนตัวเองได้ เราก็รู้แล้วเลยก็ไปบอกคนอื่นต่อได้ เพราะฉะนั้นครูในที่นี้หมายถึงครูสอนตัวเอง ว่าเรามีความสุขหรือมีความทุกข์ ถ้ามีความทุกข์เราจะแก้ไขอย่างไร แต่ถ้ามีความสุขทำยังไงถึงจะให้เพิ่มขึ้นลักษณะเนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าเดินจงกรมทำยังไงนั่งสมาธิทำยังไง แถมนอนสมาธิทำยังไงด้วย <laughs> คือทำได้ทุกอิริยาบถ เมื่อมีพลังจิตแล้วเนี่ย พลังจิตนี่ก็เหมือนกับเราไปเรียนหนังสือ เรียนทุกวันทุกวันความรู้มันเกิดขึ้น พอความรู้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอ่านก็ออกนะเขียนก็ได้พูดก็ได้นี่คือประโยชน์ของการเรียน เมื่อเรามาทำสมาธิเนี่ยอย่างเช่นเรามีความรู้เยอะๆรู้ว่าโกรธเป็นยังไงรู้ว่าชังเป็นยังไงแต่ถ้าไม่แก้ไม่ได้ ไม่มีพลังจิตที่ดีถ้ามีพลังจิตที่ดีเนี่ยมันจะทำให้ลดระดับความโกรธลงไปลดระดับความกระวนกระวายลงไปลดระดับความเครียดลงไปมันจะเป็นอัตโนมัติเหมือนเราหิวข้าว โอ้ยหิวข้าวจังเลยหิวข้าวจังเลย ไปถามคนนั้นคุณต้องทานสิคุณต้องทานมังสวิรัติคุณก็ต้องทาน เนื้อมั่งอะไรทำนองเนี่ยบอกเฉยๆแต่เขาไม่ได้ทานอ่ะยังไงมันก็หิววันยังค่ำ แต่ถ้านี่อาหารฉันเตรียมมาแล้วนะคุณต้องทานตักเข้าปากแล้วเคี้ยวกินนะ เมื่อเขาทำตามนะ หิวหายไปหายไปในสุดอิ่มเพราะฉะนั้นการทำสมาธิต้องลงมือทำ เดินก็ต้องเดินเองนั่งก็ต้องนั่งเองมันถึงจะเกิดความ อิ่มใจเบิกบานใจเพราะฉะนั้นจุดประสงค์การทำสมาธิก็คือการสะสมพลังจิต สะสมทีละเล็กทีละน้อย แล้วจิตจะ นิ่งเนี่ยมันก็ต่อเมื่อเราหาคำบริกรรมมา อย่างมีนักปราชญ์บอกว่า การออกกำลังกายต้องเคลื่อนไหวร่างกายทำอย่างนี้ติ๊กเด็ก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 ไปมานะ ทีนี้มันถึงจะมีกำลัง แม้ออกกำลังกายมันก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่เหนื่อยนี่มันได้กำลังมา ออกกำลังจิตทีนี้คือการพัฒนาจิตเนี่ย พัฒนาคือทำให้มันดีขึ้น คือต้องการให้จิตนิ่งทำยังไงก็ได้ให้จิตนิ่งเดินก็นิ่งได้นั่งก็นิ่งได้นอนก็นิ่งได้ไอ้ถ้านิ่งแล้วเนี่ยมันจะได้พลังจิตมันเป็นการกรองอารมณ์ อารมณ์เนี่ยมีเยอะแยะเลย สารพัดเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ต้องหาวิธีกรอง เอาอารมณ์ดีๆเข้าไป ถ้าเราไม่มีอะไรมากรองมันอย่างพุทโธคือกรองสัมมาอรหังคือกรองนามพัทธะคือกรองกรองแล้วเนี่ยจะได้อารมณ์ดีๆเข้าไปเมื่ออารมณ์ดีเข้าไปก็เหมือนร่างกายได้รับวิตามินโปรตีน เมื่อร่างกายได้รับวิตามินโปรตีนบ่อยๆเนี่ยแข็งแรง หน้าตาผ่องใส ทำงานก็ดีสมองปลอดโปร่งพลังจิตก็เหมือนกันมันจะไปช่วยให้เกิดสติเกิดปัญญาเกิดความคิดที่ดีเรียกว่าคิดบวก แล้วปุ้ยคิดบวกบ้างไหมล่ะ นั่นแหละนั่นแหละ เวลาเราคิดบวกเนี่ยนะจิตมันก็จะ มองในแง่บวกคิดในแง่บวกแล้วก็ปรารถนาดีต่อคนอื่นด้วย ถ้าเป็นลักษณะนี้แสดงว่าจิตมีพลังแล้ว ถ้าจิตมีพลังมากเข้ามากเข้าอุ้ยความปรารถนาดีก็มากขึ้นอยากจะช่วยคนอื่นอยากจะช่วยประเทศชาติอยากจะช่วยโลกมันเป็นอย่างนั้นนะ เหมือนเรามีความรู้หรืออยากจะสอนคนอื่นเขาอ่ะ เรามีความรู้มากแนะนำคนอื่นคนนี้ก็อ่านอย่างเราได้คนนี้ก็เขียนอย่างเราได้อุ้ยเป็นดีใจอ่ะโอ้แสดงว่าเราได้ผลสอนคนได้ผลเช่นเดียวกันคนมีพลังจิตที่ดีพลังจิตมีสองอย่าง พลังดำกับพลังดำพลังขาวถ้าพลังดำเนี่ยหมายถึงมันหงุดหงิดมันเบื่อมันเซ็งมันกระวนกระวายมันเครียด โอ้ยเบื่อแล้วเกินโลกนี้มันไม่ยุติธรรมอย่างนี้มันจะปวดมันจะพูดออกมา ลักษณะนี้แสดงว่าพลังดำมันเยอะมากไป ทำให้จิตกระวนกระวาย เมื่อเรารู้อย่างนี้ ต้องสอนตัวเองแล้วนี่นะพลังดำคุณเต็มเลยคุณต้องแก้ไขด้วยการสวดมนต์มั่งด้วยการนั่งสมาธิมั่งด้วยการ เดินจงกรมมั่งแล้วพลังดำจะจางหายไปพูดได้ง่ายคือเปลี่ยนอารมณ์นั่นเอง อารมณ์ที่เราคิดนี่มันคืออารมณ์บวกหรืออารมณ์ลบ ถ้าเป็นอารมณ์บวกมันก็จะทำให้จิตนี่ดี อย่างเราเห็นใครก็ตามเนาะ ถ้าเห็นหน้าเนี่ยเขาหน้าบูดแสดงว่าเขาเป็นอารมณ์ลบแล้วเนี่ย <laughs> หน้าตาก็บ่งบอกว่าอารมณ์ลบมาแล้ว กระแสจิตมันออกมา เราเห็นหน้าเขาโอ๊ยมันไม่เป็นมิตรกับเราแน่ <laughs> ลักษณะนี้บ่งบอกว่าอารมณ์ ที่ขุ่นในจิตของเขาเนี่ยส่งมาถึงหน้าตา แต่ถ้าหากว่าอารมณ์ดีก็ส่งมาถึงหน้าตาเหมือนกันเขาจะยิ้มอู้ดูหน้าตาเขาแม่ผ่องใสจังเลยอุ้ยหน้าตาเป็นมิตรนะเนี่ย มันจะเห็นได้ กระแสจิตมันออกมา ทีนี้เราไปคุยกันโอ้นั่นน่ะคนแม่คุยดีจังเลยพูดถูกใจมากลักษณะนี้บ่งบอกว่ากระแสจิตบวกออกมา เพราะฉะนั้นการทำสมาธินี่เองหลวงพ่อสอนนี่นะใช้เวลา6 เดือนปุ้ยเรียนแล้วเนี่ย มันเกิดผลบ้างไหม ยกตัวอย่างถ้าเราอยากจะอ่านหนังสือ อยากจะเขียนหนังสือมันก็ต้องมีกระดาษพอมีกระดาษแล้วจับปากกามาเขียนจะเขียนตรงไหนก็ต้องเขียนตรงนั้นแล้วก็เขียนต่อไปความรู้ก็เกิดไปเรื่อยๆ เหมือนกับเราตั้งฐานจิตมันมีหน้าผากเนี่ยนะ ปลายจมูก ใบหน้าของเรา แล้วก็หัวใจสะดือ5ฐานเลือกเอาฐานใดฐานหนึ่ง ทั้ง5ฐานนี่ดีเหมือนกันข้อสำคัญคือว่าเราต้องตั้งใจว่าเราจะเอาตรงนี้วางที่นี่ก็ให้มันมีความรู้สึกอยู่ตรงนี้เหมือนเราจะเขียนหนังสือกระดาษมันก็แผ่นใหญ่ๆจะเขียนตรงไหนก็เขียนได้ จิ้มมันตรงนี้แหละเขียนไปเลยความรู้ก็เกิดต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราตั้งจิตไว้ที่หัวใจก็เอาหัวใจแล้วก็นึกไปที่หัวใจของเราหลับตานะต้องหลับตา การหลับตาเนี่ย ก็ไม่ให้มองซ้ายมองขวาถ้ามองเห็นแล้วจิตมันก็ฟุ้งซ่านไปตามสภาพที่เห็นเพราะฉะนั้นหลับตาก็ไม่เห็นแต่ถ้าหูได้ยินก็ไม่ดีอีกแหละนั่นก็เลยนั่งสมาธิพุทโธปัง ปิ้งอีกเลยอันนี้ใจจะเปิด <laughs> ใจเตลิดแน่ๆวันนั้นต้องหาที่ที่มันสงบหน่อย พอได้ที่สงบแล้วเนี่ยหูก็ไม่ได้ยินเสียงตาก็ไม่เห็นรูปมันก็จะ concentrate ภาษาอังกฤษพูดได้นิดหน่อยเนาะ <laughs> มันจะโฟกัสเนี่ยไปภาษาอังกฤษแหละมันจะจดจ่ออยู่ที่อันใดอันหนึ่ง แล้วก็บริกรรมไป มันจะเกิดพลังทีนี้ เหมือนความรู้ที่เราจิ้มปากกาลงไปกอไก่เขียนเนี่ยขอไข่ขอขวดเขียนไปมันก็เกิดความรู้ไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆ ทีนี้เราเขียนบ่อยๆทีนี้ บ่อยๆมากเข้ามากเข้ามากเข้ามันเกิดพลังความรู้ขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว เหมือนเราทานอาหารเนี่ยทานทุกวันทุกวันไหมล่ะเราทานทุกวันเราไม่รู้ว่ามันทำให้ร่างกายเราโตกี่เซนเอากี่มิลกี่นิ้วเราไม่รู้เลยแต่ว่าทานทุกวันทุกวันอ้าว เฮ้ย เปลี่ยนแปลงไปเอ้ยบางคนบอกอ้วนเหมือนตุ่มเลยใช่ไหม <laughs> นี่คืออาหารมันเข้าไปทุกวันแต่ถ้าคนรู้ทีนี้ ก็ทานในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เลือกทานมันก็สามารถที่จะควบคุมได้ไม่ให้มันมีไขมันในเส้นเลือดมากเกินไปไม่ให้น้ำตาลในเส้นเลือดมากเกินไปเขาควบคุมได้ คือทานแต่พอประมาณพระเจ้าจึงบอกว่าโภชเนมัตตัญญุตารู้จักประมาณในการรับประทานอาหารชีวิตนี่ก็จะยืนยาวเพราะฉะนั้นคนที่เสียชีวิตเพราะอาหารก็มากมาย ทีนี้คนที่เสียชีวิตเพราะอารมณ์ก็มากมายเลยอารมณ์โกรธไงอ่ะนี่อารมณ์นี่ทำให้ตัวเองตายแล้วคนอื่นตายด้วยเพราะฉะนั้นเรามาเอาอารมณ์พุทโธเข้าไป อารมณ์ที่ดีเข้าไป เลือกคัดอารมณ์ที่ดีเข้าไปเมื่อได้อารมณ์ที่ดีแล้วเนี่ยแน่นอนอารมณ์นี่ก็จะเป็นวิตามินโปรตีนทางจิตทำให้จิตสดชื่นทำให้จิตผ่องใสทำให้จิตเบิกบานทานอาหารก็อร่อยมีครอบครัวครอบครัวก็เป็นสุข อยู่กับเพื่อนเพื่อนก็รักเราก็รักเพื่อนเพราะใจของเราดีเราก็ปรารถนาดีต่อเขา ทีนี้ผลอีกอย่างหนึ่งคือว่านอนก็หลับวิ่มันหลับง่ายเหลือเกินน่ะนี่คือผลข้างเคียงเพราะฉะนั้น อารมณ์เนี่ย เมื่อเราสะสมตามันเห็นเนาะ พอตาเห็นเนี่ยมันก็เก็บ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 เหมือนกล้องหลวงพ่อว่าไปกล้องถ่ายรูปมันจะเก็บไปโดยอัตโนมัติของมัน ทีนี้จิตก็เหมือนกันพอเห็นแล้วก็คิดปรุงแต่งแล้วแต่มันจะคิดคิดบวกก็ได้คิดลบก็ได้มันก็เก็บ แต่ถ้าเป็นลบทีนี้มันจะเก็บพอมากเข้ามาเข้าจิตตรงนี้มันก็เลยเกิดความหงุดหงิดจิตตรงนี้ก็เกิดความเบื่อจิตตรงนี้เกิดความเซ็งจิตคนตัวนี้ก็เกิดความกระวนกระวาย นี่เข้าใจเนาะเพราะนั้นวางฐานที่หน้าผากก็ได้ที่ปลายจมูกก็ได้ใบหน้าก็ได้หัวใจสะดือ3ฐาน5ฐานเลือกเอาฐานใดฐานหนึ่งแต่เมื่อเลือกแล้วอย่าไปเปลี่ยนบ่อยๆต้องกำหนดตรงนั้นบ่อย ย้ำแล้วย้ำอีกก็เหมือนจับปากกาเขียนมาเขียนก็เขียนไปกอไก่กอไก่เขียนตรงนี้แหละแล้วความรู้มันจะเกิดขึ้น ถ้าเราว่าพุทโธตรงนี้พลังจิตจะเกิดขึ้นต้องย้ำนะย้ำแล้วย้ำอีกย้ำพูดซ้ำแล้วซ้ำแล้วพุทโธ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 สัมมาละหังนะมาพัทว่าอยู่ตรงนั้นแหละ ว่าจนกระทั่งจิตมันเกิดความรู้ขึ้นมา ถ้าลักษณะนี้แสดงว่าพลังจิตเริ่มเกิดก่อตัวขึ้นก่อตัวขึ้น แต่การก่อตัวเนี่ยมันไม่ใช่ก่อเฟือบขึ้นมาอย่างนี้ อันนั้นมันหนังกำลังภายใน <laughs> ชักชัก <laughs> มันกำลังภายในแต่เขาทำได้ขนาดนั้นเขาฝึกมานานแล้วนะ มันถึงรวมฟับมันถึงรวมได้ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยคือการสะสมพลังจิตสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยพลังจิตก็จะก่อตัวขึ้นเมื่อก่อตัวขึ้นมาเราก็จะรู้ว่า มันรู้สึกอบอุ่นดีนี่มันรู้สึกซาบซึ้งนี่มันรู้สึกแข็งแกร่งมันจะเกิดขึ้นมา ทีนี้เหมือนกับเด็ก เด็กที่ เด็กๆน่ะ มันต้องหาผู้ใหญ่เป็นที่พึ่ง มันต้องเอาความอบอุ่นจากผู้ใหญ่ มันร้องไห้ก็ดีทีนี้ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยไปจับเขา เขาจะหยุดร้องไห้นั่นก็แสดงว่าเขาได้รับความอบอุ่นจากเรา ยิ่งกอดเขาไปนานเขาเกิดความแข็งแกร่ง เขาเกิดความซาบซึ้งแสดงว่ามีเกราะป้องกันแล้วเขาคิดอย่างนั้นจิตของเราก็เหมือนกันถ้าไม่มีผู้ใหญ่มาเราก็เกาะตัวเองได้เรียกว่าพึ่งตัวเองได้ ลักษณะนี้เรียกว่าจิตมันแข็งแกร่งแล้ว ก็เหมือนเรากันกรองน้ำเนี่ยมันต้องมีขั้นต้นมีกากมีอะไรกันมาเรื่อยกันมาเรื่อยๆจนถึงน้ำมันใส ไอ้น้ำใสดิแสดงว่ามันจะดื่มได้แล้ว ก็ช่วงที่จิตจะเข้าภวังค์นี่ก็ได้พลังจิตมากเพราะว่ามันเริ่มดีแล้วมันดีที่สุดแล้วตรงเนี้ย ถ้ามันกลั่นตรงนี้ดีแล้วเนี่ยจิตมันจะใสติ้งเข้าไปสู่ใจนี่ก็ทำให้เกิดปีติเกิดความเอิบอิ่มลักษณะนั้นแต่ถ้ายังไม่ถึงตรงนั้นนะมันเกิดปีติไม่ได้ สิ่งขัดขวางหรือว่าอุปสรรค อย่างเช่นความกระวนกระวายอันนี้มันแน่นอนพุทโธพุทโธไปมันก็กระวนกระวายหรืออากาศมันร้อนเกินไป ถ้าอากาศร้อนเราก็นั่งพุทโธพุทโธไม่ได้เพราะมันร้อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความโลภอยากจะได้ไวๆเมื่อไหร่มันจะสงบสักทีลงนั่งมา5 นาทีแล้วเนี่ย อันนี้มัน10 นาทีแล้วก็ยังไม่สงบเนี่ยอันนี้ความโลภ เราต้องตัดออกตัวนี้ออกไปเราอยากได้มันจะไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันขวางกั้นซะแล้วเราก็ต้องว่าไปสบายสบายเนี่ยสบายพุทโธพุทโธพุทโธไปทำใจให้สบายก็ว่าไปเรื่อยๆนะจิตต้องจดจ่อแล้วก็ว่าพุทโธพุทโธไปมันก็จะได้แล้วสิ่งที่มาต่อต้านมันก็จะค่อยจางไปจางไปเหมือนกับห้องนี้นะ มันไม่มีอากาศไอ้เครื่องปรับอากาศแต่ถ้าห้องใดที่มันมีเครื่องปรับอากาศเขาเปิดปั๊บความเย็นก็จะหลั่งไหลออกมาหลั่งไหลออกมามากเข้ามากเข้าไอ้ความร้อนที่นี่ก็จางไปจางไปจางไปนั่นที่นี่ในที่สุดความเย็นเต็มพื้นที่นั่งก็ได้นอนก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้พลังจิตก็เหมือนกันถ้ามันเข้าไปความเย็นใจก็จะเกิดขึ้นความอบอุ่นใจก็เกิดขึ้นความแข็งแกร่งก็เกิดขึ้นแสดงว่าพลังจิตมันมีประสิทธิภาพแล้ว แต่ถ้าฝึกแล้วพระเจ้าก็บอกว่าสัปปายะนี่เป็นส่วนสำคัญอย่างมากอุตุสปายะอุตุแปลว่าอากาศ อาหารสปายะ เกี่ยวกับอาหารอาหารไม่ถูกธาตุของเรามันก็อยู่ไม่ได้ เพื่อนสปายะคือบริวารที่ไปนั่งสมาธิเราจะนั่งสมาธิเขาไปนั่งทำไมเดี๋ยวมันเป็นเรื่องโบราณเรื่องล้าสมัยอย่างเนี้ยมันก็ไม่เข้ากันมันไม่เป็นสปายะยังไงก็ไม่ได้เรื่อง ทีนี้คนสอนเนี่ยคนสอนไม่รู้เอาใครมาสอนทีนี้ก็สอนนอกลูกนอกทางไม่ใช่สอนเรื่องสมาธิก็เล่าเรื่องดาวเรื่องดวงเดือนไปนู่นมันไม่เรื่องสมาธิเอ๊ะมันก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วเพราะว่าไม่สปายะคือว่าธรรมะสปายะแต่ธรรมะที่มาสอนไม่สปายะก็ไม่ได้อีก เพราะนั้นจำเป็นเหมือนกัน ที่เขาพูดนะก็เพื่อว่าอยากจะให้ทดสอบว่ามันเข้ากับเราไหม เพราะนั้นพระพุทธเจ้าทดลองมาแล้วมากแล้ว ทรมานร่างกายก็ตามอดอาหารก็ตามโอ้ยทำมาสารพัดท่านก็รู้ว่าโอ้มันอยู่ที่ความพอดีนี่เอง อะไรที่พอดีมันสำเร็จแต่ถ้าไม่พอดีมันมากไปมันเวอร์ไปมันไม่สำเร็จท่านว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นท่านจึงยืนยันมัชฌิมาปฏิปทาความพอดี และเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันพอดีฝึกสิ ฝึกไปฝึกมาเอ้าอากาศร้อนเราอยู่ได้ไหมเนี่ยนี่ก็ฝึกดูปรากฏว่ามันเหงื่อมันออกพุทโธไม่ได้สัมมาอรหังไม่ได้อันนี้แสดงว่าไม่พอดีแล้วไปอยู่ที่ไหนก็ลองทดสอบดูท่านบอกให้ศึกษา ศึกษาแล้วก็จะรู้ว่าโอ้มันถูกกับธาตุของเรา ทีนี้ทำได้แล้วสิเนี่ยใจไม่ต่อต้านแล้วแต่ถ้าใจต่อต้านนะอยู่ในห้องแอร์มันกระวนกระวายยังไงก็ฝึกไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้ทำไมหรือที่หลวงพ่อเวลาให้เรียนหลักสูตรครูสมาธิจบแล้วต้องไปทดสอบที่ภาคสนาม ก็เพราะว่า เหมือนเปรียบเทียบเหมือนนักมวยเนาะหรือนักกีฬาทั้งหลายเนี่ยซ้อมมาเต็มที่ซ้อมมาเต็มที่เนี่ยเขาอยากรู้ว่าเขาแข็งแกร่งพอหรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าเขาแข็งแกร่งเขาก็ต่อสู้ได้แต่ถ้าไม่แข็งแกร่งพอก็แพ้ พอขึ้นไปดอยอินทนนท์เนี่ยโอ้ยดอยอินทนนท์ไม่ใช่ที่ราบเรียบอย่างนี้นะมันสูงต่ำสูงต่ำขึ้นไป เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงให้นักศึกษาไทยก็ตามแคนาดาก็ตามอเมริกาก็ตามคือต่างชาติต้องฝึก6 เดือนก่อนแล้วมาเดินธุดงค์ที่ดอยอินทนนท์ เมื่อไปเดินโอ้โหบางคน หายไม่ไหวแล้วหลวงพ่อขอลงไม่ได้แสดงว่าคุณแพ้แล้วเนี่ย6 เดือนแสดงว่าคุณไม่เดินจงกรมไม่ได้นั่งสมาธิผมเดินอยู่แต่ผมเดินไม่เต็มร้อยนานนานผลมันออกมาอย่างนี้ทั้งพ่อว่า ถ้าคุณ6 เดือนเนี่ยคุณแข็งแกร่งร่างกายก็แข็งแกร่งจิตใจคุณแข็งแกร่ง คุณถึงเดินได้หลวงพ่อ4 วันนะไปเดินเนี่ย4 วัน 3 คืนนะว่าเดินทุกวันเดินมาถึงตรงนี้ก็พัก พรุ่งนี้เช้าก็เดินต่อไปแต่ว่าพักทุกครั้งจะต้องสวดมนต์นั่งสมาธิ พอไปถึงที่พักเดินไปสักพักหนึ่งเหนื่อยก็พักแล้วก็เดินก็สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วหลวงพ่อก็แสดงธรรมให้ฟังว่านี่นะเข้าป่าเข้าดงถ้ามาอยู่อย่างเสืออย่างช้างอย่างเก้งอย่างกวางเนี่ยเขาไม่ได้สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิเขาอยู่แสนปีก็ไม่รู้ธรรมะ เพราะฉะนั้นคนที่รู้ธรรมะก็คือเข้าป่าต้องสวดมนต์ต้องนั่งสมาธิ เขาถึงจะรู้ไม่ใช่อยู่อย่างเก้งอย่างเสืออย่างช้างมันอยู่หมื่นปีมันก็ไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นคนเข้าป่าเข้าดงถ้าไปนั่งไปเล่นเนี่ยอันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นไปแล้วต้องสวดมนต์ต้องนั่งสมาธิต้องเดินจงกรมแล้วจะเกิดพลังขึ้นมาเพราะจิตของเรามันมุ่งมั่นยิ่งไปอยู่ ในป่าใกล้ๆเนี่ย จิตนี่มันจะคิดไขว้เขวมาก ถ้าคิดไขว้เขวมันกลัวเพราะกลัวแล้วเนี่ยมันต้องหาอะไรมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวก็คือพุทโธนั่นเองถ้าจิตมีพลังจิตนะกระแสจิตมันแผ่ซ่านออกไปความกลัวก็จะหายไปมันจะเกิดความแข็งแกร่งภายในจะเกิดความอบอุ่นภายในจะเกิดความซาบซึ้งภายในอันนี้มันอยู่ได้ แต่ถ้าจิตระหวาดระแวงอุ้ยเดี๋ยวเสือมาโอ้เดี๋ยวช้างมาโอ้เดี๋ยวงูมาทำยังไงอันนี้พุทโธกระเจิง <laughs> อยู่ไม่ได้แผ่นแล้วสิเนี่ยเพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงให้ฝึก6 เดือนคือซ้อมให้จิตแข็งแกร่งทั้งกายและใจพอขึ้นไปแล้วเนี่ยสู้ได้แต่ปัจจุบันนี้ หลวงพ่อไม่ใช่ให้พระอย่างเดียวฆราวาสเต็มเลยไปทีเป็นพัน